เล่นเกม keyword ละครไทยค่ะ ใส่เสลี่ยงไป
ขึ้นจะเหลี่ยงก็ต้องเพิงพนังแล้วป่ะ
ทะลุประตูค่ะ
ทวีภพ
ทวีภพอ่ะกระจก
ประวัติศาสตร์ค่ะ
บุพเพ
ไปดูไหมคะคุณคุณจอย
ก็ดูยันจบอะ
ขอต้อนรับแฟนสามท่านเข้าสู่นะ
ที่แบบว่ามีละครที่ดูล่าสุดเรื่องอะไร
ละครเหรอ
ละครเลยเหรอ ละครไทยด้วย
ละครไทยที่ดูล่าสุด
เรื่องอะไรวะเนี่ย
ชื่อเรื่องก็ไม่รู้อะรู้ว่าหมากเล่นอะหมากคู่กับก้าวแต่ไม่รู้ชื่อเรื่อง
คุณเต้คุณเต้
โหนานมาก
ละคร
นี่นึกไม่ออกเลยอะ
เปิดอะไรนะ
ศรีสวรรณ
ไม่ไม่เก่าไป ที่มีสี่คนอ่ะ
สี่กุมาร
สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
อ๋อเออเออนั่นแหละชอบเจมมา
เจมมาคุณชายรพีเอาคุณเจอเหรอคะ
โอ้ยดูเหรอใช้คำว่าแบบดูเลยใช่ไหมติดตามเลย
เออถ้าดูติดตามยากมากเลยอะ
ติดตามนี่
นี่นานไป
นึกไม่ออกเลย เออกงกรรมมั้ง
แล้วละครที่เล่นเรื่องล่าสุดเหรอคะ
เหี้ย
หมายถึงว่าได้ดูไหมละครเรื่องนั้นน่ะ
เออไม่ได้ดู
วันนี้นะคะเราก็เลยจะมาวัดความรู้นายค่ะ จะมาเล่นเกม keyword ละครไทยค่ะ
คือ keyword อะมันจะเป็นจุดเด่นของเรื่องนั้นเลย แล้วก็จะให้พี่ลองทายว่าเอา keyword มารวมกันเนี่ยมันจะเป็นละครเรื่องอะไร อย่างเช่นชายกลาง
พจมานสว่างไอ้นี่
บ้านทรายทอง
อ่า
อะไรอย่างนี้
เราจะมี keyword มาให้สามคำค่ะ
แล้วให้ให้บอกชื่อเรื่องว่าเป็นเรื่องอะไร
ใช่
โอ้โห กลัวมือไว้ข้างล่างเลย
จับติ่งหูแล้วก็ถ้ารู้ปุ๊บก็ให้ยกขึ้นมา
บอกเลยนะคะว่าเกมนี้ห้ามแพ้ค่ะ ข้อแรกค่ะ โรงเรียน
โอ้โห
โรงเรียน
ไอ้ท่าเนี้ยไอ้ท่าเนี้ยมันง่วงเหมือนกัน มันไม่พร้อมแข่งอะก็ไม่รู้อะมันแบบ
นอนตาเดอลาลับตาแม่สิกอม
กิ้งกิ้งกิ้งไว้ก่อน
พี่เจนได้แสดงไหมคะเรื่องนี้กิ้งไว้ก่อนใช่ปะ
เหี้ย
ใช่เหรอได้
เอาจริงเหรอ
พี่ พี่ฟื้นแล้วพี่คะพี่ พี่ เดี๋ยวให้สุดที่รักไปส่งที่บ้านนะคะ พี่นั่งก่อนค่ะ
เหี้ย
คำที่สองค่ะ ประลองประเหลือกค่ะ
โอ้ยากเลย
คำต่อไปค่ะ สไปซ์ใส่ถุง
เนี่ยกูรู้ว่าเรื่องนี้แต่ว่า
มวนเหรอ
อะไรนะ
ถูกต้องค่ะ
ตั้งแต่คำว่าโรงเรียนก็นึกถึงเรื่องนี้แล้ว แต่ว่านึกชื่อเรื่องมันไม่ออก
พอต่อไปอะก็นึกถึงเก้านะแต่ก็เรื่องอะไรอะ
เรื่องที่สองค่ะว่าวตก
ว้าวตก
ว่าวตกมึงดูเรื่องอะไรกันอะ
คำที่สองค่ะฟันเหยินค่ะ
อะไรอะ
โอ้โหพี่นึกถึงละครเช้าเลยนะ
เออ
แก้วหน้าม้าอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยว
ว่าวตกเหมือนกัน
ไปต่อได้เลย
ไม่ไม่ว่าพี่ไม่ตก
ว่าวไม่ขึ้น
เรื่องต่อไปค่ะมีคนตายค่ะ
เรื่องไหนไม่มีคนตายวะ
คำต่อไปค่ะโลงแก้วค่ะ
ใช่ใช่
สุสานคนเป็น
ถูกต้อง
มอง เจอแต่ความมืดมน
ตอนนี้ก็คือมีคนตายหนึ่ง
ตายจริงไหม
ใจจริง
ข้อต่อไปค่ะอธิษฐานเอาเด้อ
นาคี
ถูกต้อง
บ่มีอีหยังมาพังทลาย
ละครเรื่องต่อไปค่ะคำแรกตะเกียงค่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยตะเกียง
สาวน้อยในตะเกียงแก้ว
เฮ้ย
เจ้านายคะเจ้านายคะให้ฉันช่วยได้ทุกอย่าง
มีเรื่องนี้ด้วยเหรอวะ
ช่องเจ็ด
ละครเรื่องต่อไปค่ะ keyword แรกโดนแม่ทิ้งค่ะ
ดาวพระศุกร์
ถูกต้องค่ะ เก่งมากเลย
นี้เป็นคืนเดือนแรม
เราแม่งคิดถึงชีวิตเปื้อนฝุ่น
โอ้โหตายห่าแล้ว
ตูมตามเล่นน่ะ
ละครเรื่องต่อไปค่ะพร้อมนะคะเสือค่ะ
จำชื่อไม่ได้อ่ะเออ
แต่ว่าจำชื่อเรื่องไม่ได้อ่ะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนึกชื่อเรื่องก่อน
คำต่อไปค่ะ ย่างไก่ค่ะ
อืมรู้ว่าอันเนี้ย
เสมือนท้องฟ้า แปรปรวน
จำชื่อไม่ได้
ไล่เป็นเพลงเลย อังกอร์
เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
ถึงท่อนพอดีอ่ะ จนถึงตอนนี้กูยังไม่รู้เลยว่าเรื่องอ่ะเกี่ยวกับอะไร
แต่เราไม่ได้
เออแล้วก็รู้ว่าจะมีย่างไก่แล้วก็รู้ว่าจะมีลูกของอาลองเล่นเล่นเล่นเป็นคนย่างไก่
เขาเป็นไกด์หรือเปล่านะ
เป็นไกด์
ใช่ไหม
นายพราน
อ่าใน
เป็นพ่อครัว
เป็นพ่อครัวลูกอาลอง
แต่นี้ก็เขาทำมาแล้ว
ที่ในป่าอ๋อจุดกำเนิดสายแคมปิ้ง
เออจุดกำเนิดสายแคมปิ้ง
อังกอร์
เขาปิ้งไก่ยังไงนะให้ไม้ไผ่ไม่ไหม้เลย
ละครเรื่องต่อไปค่ะประวัติศาสตร์ค่ะ
บุพเพ
ถูกต้องค่ะ เคยดูไหมคะคุณคุณจอย
ดูเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอยุธยาเลยดู เพราะว่าตอนนั้นอยุธยารถติดมาก ทุกคนก็คือแห่มาที่วัดชัยเพื่อใส่ชุดไทยแล้วถ่ายรูป จนแบบว่า คือเกิดอะไรขึ้นเลยแบบแม่งไปดูก็ได้วะก็เลยต้องดูลองลองดูละครละครดังมาก
พอดูแล้วก็ไม่ค่อยติด
ก็ดูจนจบอะ
ก็ไม่ค่อยติดแต่ไปนุ่งสบายอยู่นะ
ละครเรื่องต่อไปคำแรก หนี
มีเรื่องไหนไม่หนีอีกอะ
คำที่สองค่ะ ปลอมตัวค่ะ
ล่า
ยังไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ล่า
คำที่สามค่ะ เจ้าฮะ
โอ้ ทัดดาวบุตรสยาหรือสบา
บุษยาปะ
ทัดดาวบุษยาแล้ว
เออ
ถูกต้องค่ะ
ก็อยากจะขอเธอได้ไหม
เจ้าหาตำนานติดหนวดใส่วิกติดหนวด
ที่ใครๆก็จำไม่ได้ใครๆก็จำไม่ได้
แล้วก็เรื่องต่อไปค่ะ แม่ผัว
ยากจังอะ
เฝ้าเก๊ะค่ะ
กงกำ
ถูกต้องค่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้
เจ็บปวดที่ทำเพราะรัก
และความเรื่องต่อไปค่ะคำใบ้แรกค่ะ ง่ายพูดปุ๊บรู้แน่นอน
พูดเถอะ
โรงพยาบาลค่ะ
โอ้ย โรงพยาบาล
อย่านะอ่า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 เอาอีกแล้วนะอินเสิร์ตภาพอีกแล้วเหรออ่ะกูตอบเลยถ้าใช่นะ หมอของคุณระเวงเหรอ
หมอหนึ่งเหรอ
ใช่ ข้อต่อไปทะลุประตูค่ะ
อ่ะ
อ่ะอะไรเราพูดพร้อมกันนะคะสองคนนี้
หนึ่งสองสาม
ทวีภพ
รักฉุดใจในฉุกเฉิน
ถูกต้องค่ะพี่จอยถูก
ทวีภพอ่ะกระจก
ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหม
ทวีภพมันกระจก อันนี้ทะลุประตู
แล้วจะเขามีโรงพยาบาลไหม
ละครเรื่องต่อไปค่ะ keyword ก็คือ เมียน้อย
โอ้โห
ก็เลยทายชื่อเรื่องว่าเมีย
เมียหลวง
คำต่อไปค่ะ ฟ้ารักพ่อ
อ๋อ
ดอกส้มสีทอง
ถูกต้องค่ะ
ชื่อเรื่องอยู่ดีแล้วเก่งว่ะจำชื่อเรื่องไม่ได้อ่ะฟ้ารักพ่อ
ให้แล้วกว่านี้ ฉันก็ยังยินดี
ละครเรื่องต่อไปค่ะ ร้องเพลง เก็บไว้ก่อนนะ
กินจุ๊บจิ๊บหรือเปล่า
มนต์รักลูกทุ่ง
เออ
อ่าร้องเพลงเหมือนกัน
เออ
แต่ยังไม่ใช่ค่ะ
ไม่รู้จักแล้วนะตอนเนี้ย
คำใบ้คำต่อไปคือห้าคู่ค่ะ
เยอะจัง
ช่องเจ็ดป่ะ
กันนะ
เฮ้ย
ดาวเก่าเลยนะน้ำใสใจจริง
โหเก่าจริง
น้ำใสใจจริงมีห้าคู่
เพลงเหรอ
ไม่รู้เขา
ร้องเพลงเหมือนกันแต่ว่าห้าคู่เหรอ
เปล่าไม่รู้
ไม่ถูกแต่เทือกนั้นค่ะ
จำได้ว่าเขาแบบร้องกันแทบทุกคนไง
เอออันนี้ก็เหมือนกันร้องกันแทบทุกคนต่อไปค่ะวันนี้ก็ไม่ว่าง
นี่ keyword มึงเนี่ย
เออ
หรือมึงบอกอะไรกู
ไม่รู้จริงเออเฉลยนะคะละครเรื่องนี้ก็คือชื่อเรื่องว่าเบญจาคีตาความรัก
อ๋อเป็นจาคีตาความรัก
เรามีกันมีความฝันมีดนตรี
ในเราเรื่องนี้ค่ะเฮงซวย
ด่าใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยต้องอะไรอ่ะ คำต่อไปค่ะใครฆ่าประเสริฐ
ตอบแล้วป่ะเออ
ชอบกันบอก
ก็แบบยังไงนะก็ทำแล้วอ๋ออ๋อนี่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ยกนานไม่ได้ยกนาน
อ่ะเลือดข้นคนจาง
ถูกต้อง เรื่องสุดท้ายค่ะ ใส่เสลี่ยงไป
ไม่รู้ชื่ออ่ะ
พี่จะรู้แล้ว
เพลิงพระนางเออ
ถูกต้อง
ขึ้นจะเหลี่ยงก็ต้องเพิงพระนางแล้วป่ะ
อาตเบอร์
จบยัง
ทำไม
และสำหรับเกมทาย keyword จากละครดัง ผู้ชนะก็คือนายเจิญค่ะ เจ้านายที่แพ้นะคะ นายเต้แล้วก็นายจอยจะพาทุกคนทั้งออฟฟิศไปกินบุฟเฟ่ต์อาหารเกาหลีค่ะ
อร่อยจัง ยังไม่ได้กิน
รสชาติของคนชนะอะนะ
ว่าใบมันใหญ่จัง
พี่เต้ วันหลังอ่ะ ให้โหลดแอปนะ ดาวน์โหลดหรือยัง แอปจนชนะอ่ะ จะได้ไม่ต้องจ่ายตังค์กัน
นี่ก็ขิงจังเลย
อร่อยยังเลยอ่ะ
ทำไมกระเป๋าตังค์เรามันเป็นแบบนี้ ผู้แพ้
มาแล้วค่ะบินมาแล้ว
อะไรนะคะ
เดี๋ยวนะฮะ ขอดูตัวเลขหน่อยนะฮะ
มือไม่ต้องสั่นมือไม่ต้องสั่นมือ
เลขที่ออก
รายการนี้อร่อยอร่อยค่ะฝากรายการด้วยนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งด้วย ใครกดแล้วขอให้ถูกหวย
ขายเลยวะโม ขายที่ขายที่